โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงทั้ง Facebook และ YouTube นะครับซึ่งศักราชใหม่นี้เราเปลี่ยนจากคลิปฟุตบอลรอบโลกเป็นรายงานผลฟุตบอลรอบโลกนะครับโดยศักราชใหม่ของเรานั้นนะครับจะรายงานผลฟุตบอลทุกๆลีกเลยนะครับไม่ได้เจาะจงเฉพาะแค่ห้าลีกดังนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับประจำค่ำคืนวันที่เจ็ดมกราคมนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่แปดมกราคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับโดยเมื่อคืนนั้นมีฟุตบอลแข่งน้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ลีกไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเราเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลนะครับโกปา เดล เรย์สเปนกันก่อนเลยนะครับกิโลนาครับเอาชนะทางด้านของลูโก้ไปสองประตูต่อหนึ่ง เพนนานะครับเดวาติโวครับเสมอกับทางด้านของซาบาเดลนะครับไป ศูนย์ศูนย์ ต้องดวลตัดสินด้วยการยิงลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านของเพนนานะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ ยาเคียโนนะครับเดวาติโวครับพ่ายกับทางด้านบาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสี่ อัมเมอร์เบียต้านะครับพ่ายกับทางด้านสปอร์ติ้งคีกอนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปอนติ ปอนติเวด้านะครับเสมอกับทางด้านกาดิดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านของปอนตาเวด้าปอนตาเวล่านะครับพ่ายให้กับทางด้านของกาดิดไปสี่ประตูต่อห้าในการดวลลูกที่จุดโทษนะครับ อันโกยาโน่นะครับเอาชนะทางด้านของอูเอสกาไปสองประตูต่อหนึ่ง และทางด้านของลาสโลเซ่นะครับ เสมอกับเออีบานะครับไป สามประตูต่อสามนะครับในการ ต่อเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยัง ไม่สรุปผลนะครับเพราะว่าทางเว็บยังไม่ได้อัปเดตนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม โอเคเรามาดูในฝั่งของ พรีเมร่า ลีกาโปรตุเกสนะครับซึ่งเมื่อคืนมีแข่งด้วยกันสองคู่ที่น่าสนใจนะครับซึ่งนาซิอองนาวนะครับกับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับเนื่องจากสภาพอากาศนะครับไม่เอื้ออำนวยนะครับส่วนคู่ที่เพิ่งแข่งจบมาเมื่อสักพักนี้เองนะครับบาก้าครับเอาชนะทางด้านของมาริติโมไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในฝั่งของผลโกป้านะครับอาร์เจนตินานะครับที่เพิ่งแข่งจบเหมือนกันนะครับเอตูเดียนเตสครับลีโอคูโต้ครับเอาชนะทางด้านของชาโคเฟอร์เอเวอร์นะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่แปดมกราคมนะครับก็จะมีฟุตบอลนะครับลีก้าสองของเยอรมันนะครับโดยคู่แรกแข่ง ทั้งสองคู่แข่งเวลาพร้อมกันนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับซานเฮาเซนจะพบกับไฮเดนเอ่อไฮเดนไฮนะครับแล้วก็คาสคูจะพบกับทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สนะครับโดยทั้งคู่แข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีของพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสนะครับ โดยคู่สองคู่แรกแข่งเวลาตีสองครับเบนฟิก้าจะพบของ กับทางด้านของตันเดล่านะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับลีโออาร์ฟจะพบกับทางด้านของปอติโมเนเซ่นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเวลาตีสี่ครับฟามาฟาริเขาครับพบกับทางด้านของปอโต้นะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกเดิมฝรั่งเศสนะครับ โดยทุกคู่แข่งเวลาตีสองนะครับโซโซจะพบกับทางด้านของเคนมองฟูสหกสิบสามนะครับพุสจะพบกับทางด้านของ คิมเบ โอสนะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับนะแล้วก็ปารีส เอฟ ซี ครับพบกับอาซิซิโอนะครับอายักซิโอนะฮะนีออจะพบกับอาเมียงครับซาโตลูครับพบกับเกงกองนะฮะเลออาร์พบกับวาลองเซียนนะครับ แล้วก็นองซี่ครับพบกับโลเดลครับแล้วก็ ดูริกส์นะฮะพบกับทัวร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันอยู่หนึ่งคู่นะครับคู่นี้เป็นเหมือนบิ๊กแมตช์เลยนะครับแข่งเวลาตีสองครึ่งครับ โบรุสเซียเมเซ่นกับบบักครับจะพบกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหซึ่งสองทีมนี้ครับ ต่างเป็นทีมรุกด้วยกันทั้งคู่น่าติดตามและน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับบุนเดสลีกาสองทีมนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับลีกวันนะครับของอังกฤษนะครับแข่งเวลาตีสองสี่สิบห้าครับชาลตันพบกับแอคลิงตันนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ใช่ไหมฮะแปดทีมน่าจะแปดเอ่อไม่แปดก็สิบหกนะฮะถ้าผมผิดพลาดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่ายังเบลอๆอยู่นะครับเอ่อโดยทั้งคู่ครับแข่งเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับวูฟแฮมตันจะพบกับคริสตัลพาเลซนะครับโดย Being Sport หนึ่งถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็อีกคู่ครับแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลฮะ Being Sport สองถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับสำหรับโปรแกรม เอฟ เอ ครับนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับโดยทุกคู่แข่งเวลาตีสามนะครับ เอ็ม วี วี ครับพบกับยองอูแท็กนะครับโกแฮกอีเกิลครับพบกับท็อปออสครับ เดอะกราฟนะฮะจะพบกับ เลสตานะครับเทสตานะครับคัมบูนะครับจะพบกับทางด้านของโฟแลนดัมนะฮะแล้วก็ ไนเมเกนนะครับจะพบกับทางด้านของเอเซเซอร์นะครับ เอ็น เอ ซี เบด้าครับพบกับโลด้านะครับแล้วก็อัมเมเล่ซิตี้ครับจะพบกับทางด้านของ เอฟ ซี นะครับไฮโอเฟนนะครับโอ้ลีกเออเออเป็นลีกของเอ่อฮอลแลนด์นะครับ ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับเซกุนดาลีกาสเปนนะครับ โดยมีอยู่หนึ่งคู่ครับแข่งเวลาตีสามนะครับซาราโกซ่าจะพบกับทางด้านของโลเกนเยสนะครับ แล้วก็จะมีลาลิกาสเปนนะฮะหนึ่งคู่เช่นกันครับเวลาตีสามครับเซลตาบีโก้พบกับบียาเรอัลนะฮะคู่นี้โอ้โหสายลุกทั้งคู่นะเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าใครจะ เฉียบคมกว่ากันนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่เจ็ดมกราคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่แปด มกราคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไง ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจาก เอ่อเพิ่งจะหายจากหวัดนะครับแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะแต่ก็อยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับเนื่องจากหายบอกเพื่อนๆว่า จะขอเวลาไปสัก สองสาม วันนะครับซึ่งก็ คิดถึงเพื่อนๆนะครับก็อยากทำนะครับเนี่ยฮะถ้ามีเสียงสุนัขเข้ามาต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับนะพอดีผมอัดตอนเช้านะครับก็จะมีทั้งเสียงรถเสียง สุนัขในบ้านนะครับที่เห่ายังไงต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ เพจเรานะครับรวมถึง YouTube ของเรานะครับก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นรายงานผลฟุตบอลรอบโลกนะครับยังไงฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับใน YouTube กันด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับแต่ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับอยากจะทำคลิปนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในปีหน้าและปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับยังไงก็คิดถึงทุกคนนะครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ